สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เจอกันในเช้าวันที่ สิบหก นะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่หลายๆคนโชคดีนะครับ วันหวยออกนั่นเอง แต่ว่านอกจากเรื่องนั้นแล้วประเด็นในบ้านเรานะครับ มีอะไรก็จะมา ลองเลือกมาพูดคุยกันนะครับ จากเว็บไซต์ของสำนักข่าวไทยนะครับ หน้าแรกเข้าเรื่องเลยนะครับ อยู่ยาว เก้า เดือนนะครับครม.อนุมัติหลักการเปิดรับนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษ เอ่อ เขาเรียกว่าแต่ย้ำต้องกักตัวนะครับ เป็น Special Tourist Visa นะครับ พักในประเทศระยะยาวได้ สองร้อยเจ็ดสิบ วัน กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ โดยเนื้อข่าวนะครับก็ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ กล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการแนวทางการเปิดรับนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษนะครับ เขาใช้ชื่อว่า Special Tourist Visa นะครับ ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอ โดยให้คนต่างด้าวที่มีคุณสมบัติ หนึ่ง เป็นคนต่างด้าวที่ประสงค์จะเดินทางมาพำนักระยะยาวนะครับ ภายในประเทศ สอง ยอมรับการปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขที่ประกาศใช้ภายในประเทศไทยนะครับ ตกลงยินยอมกักตัวในห้องพักจำนวน สิบสี่ วันนะครับ สาม มีหลักฐานสถานที่พัก อาศัยระยะยาวภายในประเทศไทยโดยได้แก่นะครับ หลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมที่พัก หรือโรงพยาบาลที่พักภายในประเทศ และหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้คือหลักฐานการชำระค่าโรงแรมที่พักที่จะใช้เป็นที่พักหลังจากออกจากโรงแรมที่กักตัว อ่า หรือโรงพยาบาลที่พัก ตามระยะเวลาประสงค์จะพำนัก ระยะยาวภายในประเทศนะครับ อันนี้ก็ แค่มีหลักฐานเรื่องพวกนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวคิดที่เขาจะ มาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ นี่ก็น่าสนใจ หัวข้อในเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับ เมื่อวานนะครับ หุ้นไทย ตั้งแต่ผมอ่านมาอาทิตย์กว่าเนี่ย เพิ่งบวกนะครับ วันนี้หนึ่งปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งแปด จุดนะครับ บวกขึ้นมาก็คือ สิบสามจุดแปดสี่ จุด ก็มีมูลค่าการซื้อขายก็ยังอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดร้ หกสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็ บวกแล้วครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่อ่านมา ในหัวข้อเศรษฐ เศรษฐกิจก็ยังจะมีเรื่องของ คอคอดกระนะครับ อภิมหาโครงการยักษ์ที่ทั่วโลกจับตามองนะครับ ตรงนี้ก็ยัง มีว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวว่ารัฐบาลไทยเตรียมจะปัดฝุ่นโครงการขุดคลองและก่อสร้างถนนทางรถไฟเชื่อมทะเลอันดามันกับอ่าวไทย หรือที่รู้จักกันในชื่อโครงการคอคอดกระนะครับ อีกครั้งทำให้สื่อต่างชาติโดยเฉพาะจีนและอินเดีย ที่กำลังเป็นคู่ขัดแย้งเรื่องพรมแดน ต่างหันมามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ข่าวจากบางกอกบางกอกโพสต์นะครับ อ้างคำให้สัมภาษณ์ของนายทศพรสิริสัมพันธ์นะครับ เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและ สังคมแห่งชาตินะครับ ก็คือสสช.ว่าด้วยงบประมาณ สิบ ล้านบาทในปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ เพื่อทำประชาพิจารณ์โครงการดังกล่าวนะครับ โดยโครงการขุดคลองเชื่อม ฝั่งอันดามันกับอ่าวไทย หรือไทยคาแนลนะครับ หรือ เก้า เอ คาแนล นี้จะมีระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร เริ่มจากจังหวัดกระบี่ ผ่านจังหวัดตรัง นครศรีธรรมราช และไปถึงฝั่งอ่าวไทย ที่จังหวัดสงขลา โดยโครงการก่อสร้างถนนและทางรถไฟจะมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของการ พัฒนาเศรษฐกิจภาคใต้นะครับ อย่างไรก็ตาม นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคมให้สัมภาษณ์สำนักข่าว บลูมเบิร์ก ยืนยันว่าโครงการ เชื่อมฝั่งอันดามันกับอ่าวไทยจะมีเพียงถนนมอเตอร์เวย์และทางรถไฟ รวมทั้งท่าเรือน้ำลึกทั้งสองฝั่งเท่านั้น แต่จะไม่มีการขุดคลอง เพราะต้องใช้งบประมาณสูง และอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มากกว่าที่คาด อ่า อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ เขาบอกว่ามีการตั้งงบทำประชา ประชามติก็คือสอบถามนะครับ ประชาชน ก็ ดูกันครับ ก็ยังต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงเนาะว่า มันจะไปไปได้ไหมนะครับสำหรับไอโครงการคอคอดกระเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการที่ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับเกี่ยวกับการเดินเรือที่อาจจะไม่ต้องเดินเรืออ้อมผ่านช่องแคบมะละกานะครับสำหรับบางธุรกิจบางอย่างนะครับจะช่วยลดต้นทุนค่าขนส่งได้มหาศาลเลยนะครับ ก็ จะช่วยลดเวลาด้วยนะครับเวลาในการขนส่งก็จะสั้นลงประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ล่นระยะทางไปประมาณสัก เจ็ดพัน กิโลนะครับ จากคลอง ก็มีมีการ มีประโยชน์เยอะนะครับถ้าถ้าเกิดขึ้นจริงๆนะครับ เดี๋ยวติดตามกันผมว่าน่าจะมีออกมาอีกเป็นระยะระยะนะครับ ในอาชญากรรมนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจมากนะครับ ก็มี เรื่องของ อะไรอ่ะของคุณคดีคุณบอสอยู่วิทยานะครับที่มีการขอรายงานเพิ่มนะครับ ก็ ข้ามไปนะครับแล้วก็มีการ ในหมวดของกีฬานี้ก็ มีการเร่งสอบสวนปมไฟดับในเกมท่าเรือ เอฟ ซี กับโปลิศทีโรนะครับก็อันนี้ต้องสอบสวนนะครับวันนั้นก็ท่าเรือ นาทีที่แปดสิบแปดนะครับผลก็ยังเสมออยู่แต่จะจบอยู่แล้วนะครับ ก็ไฟดับไฟดับนี้ ทำกลับมาให้ใช้งานได้ไม่ทันนะครับหกสิบนาทีเขามีเวลาให้นะครับก็ถูกปรับแพ้ไป สองศูนย์ จากที่เสมอมีแต้มหนึ่งนะครับก็คือแพ้เลยไม่มีแต้ม ในสกอร์ปรับไปเลยครับ สองศูนย์ แล้วก็ โดนปรับเงินอีก ห้าหมื่น นะครับนี่ก็เป็นบทลงโทษที่เขียนไว้แล้วนะครับของไทยลีกเขียนไว้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับเช้านี้ก็ หวังว่าทุกคนคงจะได้ อัปเดตข่าวสารกันนะครับก่อนไปทำงานเนาะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับไปอาบน้ำทำงานกันครับขอบคุณครับ